สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งตัวเดียวของแอดผู้ใหญ่ครับ หรือว่า วิ่งกทม สูตรของอาจารย์ได้เลขเจ็ดทุกท่านได้เลขเจ็ดตัวเดียว อาจารย์ก็จะมีเลขชุดพิเศษ มาให้เป็นแนวทางด้วยนะครับหนึ่งชุด อาจารย์บอกว่าเน้นไปที่เจ็ดสามทุกท่านกันได้หมดทั้งบนทั้งล่าง ตามนี้ครับชอบก็แคปหน้าจอเอาทุกท่านไม่ชอบก็ผ่าน วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างฝั่งทางซ้ายครับ สามสิบเอ็ดทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัว หรือว่าเด่นบนของแอดพอย งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์มีเลขห้าเข้าตำแหน่งหลักร้อยนะครับหวยออกห้าสามศูนย์ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านแปดเก้าศูนย์หนึ่ง วันที่อยู่ในส่วนตรงนี้ แนวทางเด่นบนเจ้าสัว ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนของอาจารย์เกษมครับผมได้มาอีกหนึ่งสูตร ใบนี้ สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัวนะครับก็จะมีสี่หกหนึ่งทุกท่านสี่หกหนึ่ง ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับผมก็นำมาแบ่งปันคุณผู้ชมเนาะ สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ ต่อมาครับใบนี้เด่นบนเลขเด่นสี่ตัวทุกท่านสูตรของอาจารย์ได้หกแปดศูนย์สอง หกแปดศูนย์สองนะครับสูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน นำมาแบ่งปันครับไม่ชอบก็ผ่านทุกท่านชอบก็แคปหน้าจอเอา ใบนี้เด่นบนครับอาจารย์ก็จะมีสูตรมาให้สองสูตรนะครับฝั่งทางซ้ายแล้วก็ฝั่งทางขวา สูตรฝั่งทางซ้ายของอาจารย์ได้หกแปดศูนย์สองทุกท่าน หกแปดศูนย์สองกับอีกหนึ่งสูตรได้เก้าหนึ่งสาม มัดรวมกันแล้วได้คู่โต๊ดตามนั้นเลยนะครับ อีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์เกษม ถัดมาใบนี้ก็จะเป็นแนวทางเด่นบนครับอาจารย์จับเข้าคู่มาให้แล้วมีทั้งหมดแปดคู่ด้วยกันทุกท่าน ตามนี้ครับมีหก หนึ่ง หนึ่ง หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก สอง สอง หกแล้วก็หก สาม สาม หกครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขเด่นบนของอาจารย์ธเนศ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นบนของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับที่เข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับหวยออกห้าสามศูนย์ ส่วนข้อมูลแถวและตัวบนของอาจารย์นั้น มาสองแถวนะครับอีกแถวหนึ่งมาไม่มานะครับทุกท่านประมาณนี้นะครับ แคปหน้าจอไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ งวดใหม่ ก็คือใบฝั่งทางขวาสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นบนของอาจารย์ได้เจ็ดเก้าหนึ่งทุกท่านเจ็ดเก้าหนึ่ง แถวและตัวบนของอาจารย์ก็อยู่ในส่วนตรงนี้ครับ แถวบนได้เจ็ดแปดหนึ่งตรงกลางได้เก้าเจ็ดสาม ข้างล่างได้หนึ่งหกห้าทุกท่านเจ็ดแปดหนึ่ง เก้าเจ็ดสาม หนึ่งหกห้าเลขเด่นบนของอาจารย์เจ็ดเก้าหนึ่ง จัดไปครับแนวทางของอาจารย์ธเนศ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดยายผา งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลขศูนย์ทุกท่าน สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับแคปหน้าจอไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน สามสิบเอ็ดทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มเด่นบนของอาจารย์ได้สาม หก เจ็ดทุกท่านสาม หก เจ็ด จัดไปครับแนวทางของแอดยายผา ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดหอยขม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีศูนย์เข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สามสิบเอ็ดทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับทุกท่าน ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด แนวทางเลขติดบนของอาจารย์ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยนะจ๊ะแนวทางของแอดคนบนฟ้าพารวยเลขเด่นของอาจารย์งวดที่ผ่านมา มีห้าเข้าตำแหน่งหลักร้อยนะครับ หวยออกห้าสามศูนย์ งวดใหม่ใครถามหามาแล้วนะครับคือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้แปด เก้า ห้า หนึ่ง สอง สี่แล้วก็หก สาม เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์ทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน นำมาฝากคุณผู้ชมเนาะแนวทางหลักร้อยนะจ๊ะ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นรสนบนเลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีห้าเข้าหลักร้อย เข้าติดต่อกันมาแล้วสามงวดนะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์ประมาณนี้เลย งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวา เด่นร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์ได้เจ็ดศูนย์หนึ่งทุกท่านเจ็ดศูนย์หนึ่ง ใครตามสูตรไหนของอาจารย์แคปหน้าจอเอานะครับ ใบนี้เด่นร้อยสิบหน่วยไปเก่งกันดู อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับก็จะเป็นแนวทางสูตรสิบหน่วยบน เลขเด่นสี่ตัวพื้นหลังมังกรทอง งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลขศูนย์เข้าตำแหน่งหลักหน่วย ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา ใครรอสูตรนี้ แคปหน้าจอให้ไวครับหยุดวิดีโอก่อนทุกท่านแล้วค่อยแคปหน้าจอนะครับ สูตรของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ทุกท่านงวดใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่วันที่อยู่ด้านบนครับ ไปเก็งกันดูนะครับตัวไหนจะมาวิน มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งหลักสิบหรือว่าตำแหน่งหลักหน่วยบน แนวทางของอาจารย์คนโคราช ถัดมาครับใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีเป็นข้อมูลครบสามตัวบน อาจารย์ให้แนวทางเป็นชุดทดลองมานะครับสูตรของอาจารย์ได้เลขเด่น อยู่ด้านล่างเลยนะครับงวดใหม่ก็จะมี แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดนี้เป็นงวดทดลองนะครับ ข้อมูลครบสามตัวบน ถัดมาครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ครับสูตรรูปแบบนี้งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน อาจารย์จะมีชุดสองตัวมาให้ ในวงเล็บจะมีเลขเด่นอยู่สามตัวนะครับเข้าใจว่าน่าจะเอาเลขเด่น มาเติม กับชุดสองตัวนะครับทุกท่านงวดใหม่ก็จะอยู่ด้านล่างในส่วนตรงนี้ ใครชอบรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอเอานะครับ เลขชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะมี แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด เลขเด่นในวงเล็บก็จะมี สอง สาม สี่ ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ ถัดมาใบนี้เป็นแนวทางของลูกหลวงพ่อโสธรเป็นข้อมูลครบสามตัวบน งวดก่อนมาได้ลงให้นะครับสูตรนี้ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีห้ามีสามมีศูนย์ทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างนะครับสูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นทั้งหมด หกตัวแถวบน ได้ศูนย์หกสองแถวที่สองได้เจ็ดห้าหนึ่งทุกท่านศูนย์หกสองกับเจ็ดห้าหนึ่ง เลขชุดสามตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นสี่ชุดอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีเจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์ห้าสองแล้วก็สองหกห้านะครับ ตามนี้แนวทางข้อมูลของลูกหลวงพ่อโสธร มาต่อกันที่แนวทางสอนอบนคู่ขี้ของแอดโจอี้ครับงวดที่ผ่านมา สอนอเลขขี้ของอาจารย์มีสามนะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่ของอาจารย์คือสูตรฝั่งทางขวานะครับสูตรของอาจารย์ได้เป็นสอนอบนคู่ทุกท่าน ได้เลขคู่นะครับงวดใหม่ ต่อมาก็สอนอเคเคสอนอเคเคงวดที่ผ่านมามี ศูนย์กับสามนะครับทุกท่านเข้าสิบกับเข้าหน่วย งวดใหม่ของอาจารย์ได้ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะครับสอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ใครตามสูตรไหนของอาจารย์แคปหน้าจอเอา ใบนี้เป็นแนวทางสิบบนท็อปนะครับรุ่นท็อป งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็มีสามสูตรขออภัยสิบบนของอาจารย์มีสามนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ได้หนึ่ง สอง ห้า สาม หก เจ็ดทุกท่าน หนึ่ง สอง ห้า สาม หก เจ็ด ใบนี้สิบบน สูตรท็อปนะครับ ถัดมาครับใบนี้เป็นแนวทางเลขตารางของแอชนกกมล งวดที่ผ่านมาผมลงให้เป็นแนวทางงวดแรก แนวทางของอาจารย์นั้นมีศูนย์นะครับที่มาตัวเดียวอาจารย์บอกว่าหลุดนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน สามสิบเอ็ดกคสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขในตารางด้านบนของอาจารย์มีเลขสี่ ตรงกลางมีหนึ่ง ห้า เจ็ดข้างล่างมีศูนย์ สองทุกท่านครับ สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สองจัดไปครับ เลขในตารางของแอชนกกมล ถัดมาก็จะมีอาจารย์ใจดีจับวินเป็นชุดสามตัวมาให้อยู่ด้านล่างนะครับ ตามนี้ทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสี่ตัวของแอดนัน งวดที่ผ่านมาผมลงให้เป็นแนวทาง เป็นงวดที่สองนะครับทุกท่านผมลงให้เป็นงวดที่สองแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลขสอง งวดก่อนนั้นนั้นมีเลขหกทุกท่าน ตามนี้ งวดที่สามก็คืองวดใหม่นี้นะครับที่ผมได้ลง สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ทุกท่านเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มาลุ้นกันครับงวดที่สามจะเดินต่อไหม แนวทางเด่นล่างของแอดนัน อีกตัวอะไรดีทุกท่าน มาจับกับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ต่อมาครับล่างมาตัวของอาจารย์ระเด่นงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ให้สี่กับหก หกมานะครับ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้สี่กับห้า มาลุ้นกันทุกท่านสี่กับห้า แนวทางล่างมาตัวของอาจารย์ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราวใบนี้เด่นสอนอล่างเลขเด่นสามตัว สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าทุกท่านเจ็ดแปดเก้า งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ